สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเพื่อนที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ เป็นวันยุหนุดค่ะของประเทศฟินแลนด์นะคะเป็นวันเทศกาลสนุกสนาน ช่วงฤดูร้อนนะคะ ที่ประเทศฟินแลนด์ถ้าเป็นวันยุหนุด ก็จะมี ประเพณีหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเซาน่าค่ะคนที่มีบ้านพักตากอากาศก็จะไปเซาน่าแล้วก็ไป เซาน่าเสร็จแล้วก็ออกไปโดดน้ำที่ ทะเลสาบกันนะคะแต่ที่บ้านต้อมอยู่นี่ไม่มีทะเลสาบใกล้ๆค่ะต้อมก็เลยจะเซาน่าแล้วก็อาบน้ำธรรมดานะคะเขาเรียกกันว่าเซาน่าวันยุหนุดนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ วิตตะ วิตตะก็คือ อันนี้เป็นต้นของโก้ยบุนะคะ ต้นโก้ยบุนี้ตอนนี้ใบเขาก็กำลังอ่อนนะคะท่านผู้ชม คนฟินเขาก็จะตัดแล้วก็ทำเป็นกำนะคะเวลาเข้าไปเซาน่าเขาก็จะเอาน้ำร้อนใส่กระมังหรือว่าถังไม้แล้วก็เอา วิตัวแมลงค่ะ เอากิ่งโก้ยบุเนี่ยค่ะหรือที่ทำเสร็จแล้วเขาเรียกวิตะนะคะจุ่มแล้วก็เซาน่าแล้วก็จะฟาดตามตัวนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นการนวดให้เลือดไหลเวียนแล้วก็ได้กลิ่นของใบโก้ยหวูที่ ผ่านความร้อนก็จะหอมสดชื่นมากค่ะท่านผู้ชมหลังจากออกเซาน่ามาแล้วนะคะผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งแก้มก็จะเป็นสีแดงค่ะ อันนี้เป็นประเพณีนิยมของคนฟินแลนด์ที่เขาปฏิบัติกันมา หลายชั่วอายุคนแล้วนะคะเดี๋ยวต้อมจะพาท่านผู้ชมมาตัดเลยค่ะ ต้อมเอากรรไกรมาด้วยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้อมตัดให้ดูก่อนเลยนะคะ จะใช้ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม ประมาณสัก30หรือ35เซนนะคะแล้วก็จะเลือกเอาใบเอายอดอ่อนค่ะที่มีใบเยอะๆนะคะ เพราะเวลาฟาดเราก็จะได้ไม่เจ็บตัวแต่ก็อย่าฟาดแรงจนเกินไปนะคะมีโอกาสเจ็บได้นะคะ ท่านผู้ชมคะช่วงที่เราเข้าเซาน่ากันนะคะแล้วเราก็ เอาวิตตาเนี่ย นวดตัวนะคะ สามารถที่จะเกิดริ้วรอยได้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าไม่นาน ริ้วรอยแดงๆนั้นก็จะหายไปค่ะ คงจะเกิดจากการที่เลือดไหลเวียนมากๆนะคะท่านผู้ชม เป็นไงคะท่านผู้ชม วันนี้อากาศสดใสมากเลยค่ะ หน้าร้อนเต็มที่เลยค่ะ ร้อนมากๆเลยนะคะ ที่ต้อมตัดอยู่นี่เป็นสวนหลังบ้านของตัวเองค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะท่านผู้ชมก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ เดี๋ยวขอฝากหน่อย <laughs> ขอฝากกรรไกรหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ เราก็จะมาดึงใบตรงนี้ออกนะคะท่านผู้ชม ต้อมก็จะทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า การที่จะทำสวยๆเนี่ย <laughs> มันต้องใช้เวลาค่ะ แล้วก็จะต้องเรียงทุกยอดนะคะ ทุกกิ่ง เคยมีนะคะ ที่นี่เขาประกวดการทำวิต้าสวย แต่ต้อมไม่ได้ไปประกวดกับเขาหรอกค่ะ แต่เคยมีเพื่อนที่ต้อมรู้จักเข้าไปประกวด แล้วก็ได้ชนะเลิศติดกันมา2 ปี จนปีที่3ไปอีก คณะกรรมการเขาก็เลยบอกว่า ปีนี้ขอไม่รับเธอลงสมัคร แข่งขันได้ไหม เอาให้คนอื่นได้รับรางวัลบ้างประมาณนั้นเลยค่ะ คือลักษณะวิตาที่จะสวยแล้วก็ชนะเลิศเนี่ย จะเป็นประมาณ รูปใบโพนะคะ ท่านผู้ชม คือ ตรงนี้จะโป่งออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงกลางสุดท้ายตรงนี้ก็จะแหลมออกมานิดหน่อยค่ะ เป็นรูปประมาณใบโพอย่างนี้นะคะ แต่ไม่ต้องโพแหลมมากนะคะ ท่านผู้ชม เวลาฟาด หมายถึงเวลาเอามานวดตัวเนี่ยไอ้ตรงที่ช่วงโป่งๆเนี่ยค่ะ มันก็จะหน่วงแล้วก็เหมือนการนวดตามตัวเนี่ยหนึบหนึบหนึบจะรู้สึกผ่อนคลายดีมากค่ะ แล้วก็การเข้าซาวน่าเนี่ยนะคะ มันจะคันๆค่ะ จะร้อนๆคันๆ แล้วก็จะมีแบบอยากจะเกา แต่ถ้าเรามีวิตะตัวนี้ก็ไม่ต้องเกานะคะ คือใช้ฟาดได้ ถ้าเราเกาอย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชม มันจะขึ้นเป็นริ้วแดงๆเลยค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เคยซาวน่าแล้วก็จะรู้นะคะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ายังมี ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยที่ยังไม่เคยได้เข้าซาวน่าต้อมก็เลยต้อง อธิบายเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม โดยปกติแล้วเขาก็จะใช้ ถ้าเป็นมืออาชีพจริงๆจะใช้ตัวนี้ค่ะ เอามามัดนะคะ เอามามัดแล้วก็เหน็บเหมือนกับ ใช้ไม้ตอกบ้านเราอะค่ะ แต่ว่าจะไม่มัดแบบเดียวกันนะคะ จะทำได้สวยงามแต่นี้เพื่อความรวดเร็ว ต้อมเอาหนังยางมาค่ะ เดี๋ยวดูพกผ้าก่อนนะคะ เอาใส่พกผ้ามาด้วยค่ะ ค่ะวิถีไทยแท้เนาะ บ้านเราก็ใช้อะไรใช้เรียกว่า ห่อพกสิ้นค่ะเอาห่อพกสิ้นมาด้วยนะคะนี่ต้องใช้หนังยางรัดเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาจะใช้เป็นหนังยางหนังยางในของ รถจักรยานนะคะท่านผู้ชม แต่เพื่อความสะดวกและก็รวดเร็ว ต้องใช้หนังยางรัดของทั่วๆไปค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะ เสร็จแล้วค่ะทีนี้เราก็จะไปเซาน่ากันนะคะ เดี๋ยวอย่าลืมกรรไกร <laughs> เดี๋ยวเราไปเซาน่ากันค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะแล้วคลิปต่อไปท่านผู้ชมคะเราไปเข้าเซาน่ากันค่ะขอได้รับความขอบคุณจากวิถีไทยฟินนะคะสวัสดีค่ะ ไปเซาน่ายุหนุดกันค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะตามมานะคะ